สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับ แฟงนะครับ แฟงตอนนี้อายุได้ประมาณเดือน เดือนถึงสองเดือนถึงสองเดือนแล้ว ผมก็จำไม่ได้ว่าผมปลูกเดือนไหนนะครับ ตอนนี้กำลังออกดอก เตรียมที่จะเป็นผลผลิต
อืม วิธีการเตรียมทำไงบ้าง
การ การเตรียมดินนะครับ ก็จะมีการ ไถไถก่อนรอบนึง แล้วก็ตีตีให้ดินเป็นก้อนเล็กๆ ให้ละเอียด แล้วก็ขุดหลุมปลูก
อันนั้นมันแสงโอเค
แล้วก็ขุดหลุมปลูกนะครับ โดยต้นหนึ่งจะปลูกประมาณสองเมตร โดยการ โดยการเม็ด โดยการเอาเม็ดไปเพาะให้เกิดเป็นต้นกล้าต้นงอก ต้นกล้าต้นเล็กๆ
อืม
แล้วก็เอามาลงหลุม แล้วก็วางสายน้ำหยดอะไร
อืม
ให้เรียบร้อย แล้วก็ รดน้ำไปเรื่อยๆ อายุประมาณ สองสัปดาห์ถึงสามารถใส่ปุ๋ยได้
อืม ใส่ปุ๋ยแล้วใส่ยังไง
ใส่ปุ๋ย ถ้าวางสายน้ำหยดเราจะให้ปุ๋ยทางสายน้ำหยดเลย คือละลายน้ำแล้วก็ปล่อยตาม ตามท่อของสายน้ำหยดมา
อืม กี่กี่เดือนถึงจะออก ออกผล
อายุประมาณ ประมาณสาม ไม่ถึงสาม สอง สองเดือน สองเดือนครึ่ง
สองเดือนเศษๆก็จะเก็บผลผลขนาดไหนแฟงที่เราเก็บ
ก็ประมาณ
ถึงแขนไหมเท่าขาไหม
น้อยกว่าขา มันอยู่ประมาณแขน ช่วงแขน ช่วงแขน ใหญ่กว่าแขนนิดนึง ใหญ่กว่าแขนผมนิดนึงนะครับ
อืม โอเคครับวันนี้ก็ได้ความรู้เรื่องฟักแฟงแตงกวาฟักแฟงนะครับ
แฟง
ที่บ้านฟักแฟงไปส่งที่ไหนนะ
ผมส่งตลาดสุระ แล้วก็ตลาดเทิดไทย
ประเทศไทย พอเก็บที่ หนานเนี่ยผืนนี้ได้ได้เยอะไหม
เยอะครับ
ต้น
ประมาณห้าร้อยโลได้
ห้าร้อยโลต้นหนึ่งโอ้แต่คำนวณเป็นต้นหนึ่งได้ประมาณกี่ลูกอันนี้ใส่สองเม็ดได้ไหมหรือสาม
สองครับสอง
แล้วมันได้เอาผลไม่ได้กี่ผล
ครั้งละ ต้นละผลครับ
ต้นละผล
ครั้งละ
แสดงว่ามีหลุมนี้ไว้สองผล
ใช่ครับ
ถูกไหม
ใช่ครับ
มันมีสองเม็ดใช่ไหมอืม
ใช่
ปัญหาโรคแมลงเยอะไหมแถบนี้
เยอะครับ เยอะมาก
เยอะมาก ก็ฉีดยาบ้าง
ใช่ครับ
ป้องกันเชื้อรา
ฉีดยา
กับใส่กับใบ
ป้องกันป้องกันแมลงด้วย
แมลงด้วย อืม วันนี้ก็มาเรียนรู้ ที่บ้านป่ารัง
ใช่ครับ
ตำบลลำมูล อำเภอ
อำเภอโนนสูงโคราชบ้านเรา
โนนสูงโคราช อืมเจ้าของชื่ออะไรครับ
เจ้าของชื่อเจ้าของสวนชื่อผลครับ
นามสกุลอะไร
ผมเป็นลูกชายของเจ้าของสวนที่นี่
ชื่อว่า
ชื่อว่าโป่งครับ
โป่ง ครับโป่งเอาเรายืนหน่อยครับดูภาพโอ้สวยครับบริเวณนี้ก็ปลูกผักเยอะไหมครับ
ปลูกเยอะมากครับ
ลองลองชี้ดูนะแถวนี้มีอะไรบ้าง
ตอนนี้ก็ตรงนี้ก็จะเป็น บวบบวบเหลี่ยม
บวบ ครับ
แฟงฟักทอง
ฝักทองไหนนู่นดอกทองเหลือง
ตรงนู้นครับฟักทอง
มีอะไรครับชี้ดู
ข้างหลังก็จะเป็นพริก
อันนั้นก็เป็นของเพื่อนบ้านเนาะ
ใช่ครับ
อันนั้นก็เป็นหลังต้นไผ่ก็เยอะแยะเนาะ
ใช่
ยาวไปนู่นอันนี้ก็เป็นลำเหมืองนี่ก็
ที่นี่เป็นพริก
พริกเนาะมาถึงพริก
พริกมะเขือ
พริกมะเขือ
ต้นหอม
ต้นหอมนะครับ อืมก็ โอเคครับ ชีวิตครับสวัสดีครับ